ประธานภาคิน งานมั่นจะเริ่มบ่ายนี้จะรับใครก็บอกได้เลยไม่เห็นต้องมาเองเลยครับ
ถ้าคนนี้มาไม่ได้งานแต่งก็จัดไม่ได้
เสนากรุ๊ปเป็นมหาเศรษฐีของมณฑลใต้ทรัพย์สินกว่าหมื่นล้านใครกันไม่เกียรติขนาดนี้ ถึงขั้นให้คุณมารับด้วยตัวเอง
พ่อแม่ฉันเสียตอนฉันยังเด็กมากพี่สาวดูแลฉันมาตั้งแต่เด็กแม้เธอจะเป็นพี่แต่เหมือนเป็นแม่มากกว่าแถมตอนนี้เธอก็ท้อง3 เดือนแล้วสถานการณ์แบบนี้ฉันจะให้คนอื่นมารับได้ยังไง
ขอโทษครับประธานผมพูดมากเกินไป
ไม่เป็นไร อ๋อ มาถึงแล้วพี่
ภาคินไม่เจอนานเลย
ฮะ
พี่คิดถึงนายมาก ลูกฉันลูกฉัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ ขอผมดูหลานหน่อย
ปีศาจจิ้งจอกนี่ใครสนิทสนมกับลูกเขยใช่ขนาดนี้
พี่นี่จริงๆเลยพี่ท้อง3 เดือนแล้วยังนั่งเครื่องบินกลับมาคนเดียวอีก
นี่มันงานมั่นนายนะนี่เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของน้องพี่ในฐานะพี่สาวก็ต้องกลับมาสิ
ฮะ พี่ ดอกไม้จากผมครับ
อะไรนะ ภาคินมีผู้หญิงอีกคนงั้นเหรอแถมมีลูกกันอีก ไม่ได้กัน ฉันต้องบอกณชาลูกเขยดีขนาดนี้จะปล่อยหลุดมือไม่ได้
พี่ พ่อแม่เราเสียไปนานพี่เลี้ยงผมอย่างลำบากมาจนโตสอนผมเรียนหนังสือแต่งงานไปเมืองนอกแล้วยังให้บริษัทผมอีกบุญคุณของพี่ผมจะไม่ลืมช่วยชีวิตเลย
ภาคินพูดอะไรของนายของพี่ก็เหมือนของนายทำตัวห่างเหินทำไมไว้มาเยี่ยมพี่บ่อยๆก็พอ
ได้ผมจะไปเยี่ยมพี่บ่อยๆ เออ พี่ ผมรับสายก่อนนะ ฮัลโหลณชา
นี่ภาคินคุณกล้ามีชู้ลับหลังฉันเหรอ
มีชู้เหรอ มีชู้เหรอมีชู้อะไรกันน่ะณชาคุณพูดอะไรของคุณ
คุณทำอะไรไว้คุณรู้อยู่แก่ใจ
ผมทำอะไรผิดอะ
ดีนี่ภาคินถ้าไปไม่ดูเรื่องใช่ไหมถ้าคุณยังกล้าพานางตัวดีมาแล้วก็ ฉันจัดการนางจิ้งจอกนั่นแน่
ณชาเราคบกันตั้งหลายปีนิสัยผมคุณรู้ดีที่สุดผมยังมีธุระไว้ค่อยโทรหาแล้วกันนะ
แม่ อย่าเพิ่งทำอะไรบุ่มบามจับตาดูคุณภาคินไว้ว่าเขาไปไหน
ณชาหญิงจิ้งจอกนั้นท้องอยู่นะถ้าอนาคตคลอดลูกมาต้องได้ครองอำนาจแน่งั้นแผนที่เธอวางไว้หลายปีจะไม่สูญเปล่าเหรอ
ถ้าเย็นนั่นกล้ามาแล้วก็ ฉันจะจัดการให้มันกับลูกไม่ได้ผุดได้เกิด
ภาคินเป็นอะไรไป
ไม่เป็นไร ณชาเห็นพี่เป็นไอดอลแต่กลับไม่เคยเจอพี่เลยผมบอกเธอว่าวันนี้บ่าย 2พี่จะบินกลับมาเลยอยากเซอร์ไพรส์หน่อยเธอคงน่าจะรู้เรื่องอยู่แล้วเลยโทษที่ผมมารับพี่ไม่พาเธอมาด้วยก็เลยโมโหขึ้นมาเน่ะ
นายนี่จริงๆเลยจะเป็นสามีคนอยู่แล้ว ผู้หญิงนะต้องง้อนะต้องอ่อนโยนกับณัชชาหน่อยนะ
อืม ถ้าสามีพี่ยังอยู่ก็ดีนะสิพี่คงไม่ต้องมาคนเดียว พี่ครับ พี่รู้ไหมตลอดทางผมหวาดกลัวมาตลอดกลัวว่าพี่จะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ถ้าสามีพี่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วได้เห็นภาคินของเราจะมั่น ต้องดีใจกับนายแน่ๆ
ผมก็ว่างั้น พี่กลับบ้านกันเถอะ
จ้ะ
ไป
เร็วตามคันหน้าไป ยายปีศาจจิ้งจอก กล้าไปถึงเรือนหอที่ภาคินซื้อให้นัชชา ทุย นางแพทย์สยาถ้าไม่ใช่เพราะนัชชาห้ามไม่ให้ฉันบุ่มบ่ามกลัวเสียเรื่องฉันคงฆ่าแกแน่ยีหน้าด้านหน้าไม่อาย
แม่ ไม่ต้องยุ่งแล้ว หนูจัดการเอง คุณภาคิน ทำดีมาก กล้าเอาชูเข้ามาถึงในเรือนหอของเรา คิดว่าฉันน่ารังแกมากใช่ไหม สาวๆ ไปจัดการยายชูนั่นกัน
ภาคินเดี๋ยวแต่งงานแล้วพานัชชามาเจอพี่บ่อยๆนะ
พี่พูดอะไรอ่ะนี่ก็บ้านพี่นะพี่น่ะก็อยู่ที่นี่เธอไม่ต้องไปไหนแล้ว
ได้ยังไงล่ะถ้านัชชารู้เข้าจะหาว่าพี่ไม่รู้เรื่อง
พี่นัชชาน่ะเคารพพี่ที่สุดจะไล่พี่ได้ยังไงอ่ะพี่น่ะอยู่ที่นี่ต่อเธอ
จ้าพี่รู้แล้วอย่าลืมนะบ่ายนี้ก็มั่นแล้วถ้าเจ้าบ่าวไม่ไปออกหน้าจัดงานเลยจะเสียมารยาทเอานะรีบไปเถอะปะ
ครับงั้นผมขอตัวนะถ้ามีอะไรโทรหาผมนะ
ตอนนั้นบริษัทมีปัญหาสภาพคล่องเลยขายหัวใจแห่งเปลวเพลิงไปแค่1,000 ล้านตอนนี้ซื้อกลับมาในราคา 3,000 ล้านให้นัชชาเป็นของขวัญมั่นเธอจะต้องดีใจแน่ จริงๆเลยขี้หลงขี้ลืมแต่เด็ก หลายปีก็ยังไม่เปลี่ยน ภาคินลืมอะไรเหรอจ๊ะ
นางจิ้งจอก จับมันไว้
เดี๋ยวนะนี่ พวกเธอจะทำอะไร พวกเธอจะทำอะไร
ทำอะไรเหรอนางชูเพชรสยาแย่งผัวชาวบ้านยังกล้าถามฉันอีก
ไม่ใช่พวกเธอต้องเข้าใจอะไรผิดแน่
เข้าใจผิดเหรอ คิดว่าฉันตาบอดเหรอกล้าอยู่ที่นี่อย่างสง่าผ่าเผยนี่มันเรือนหอฉันนะฉันยังไม่เคยอยู่ด้วยซ้ำคิดว่าฉันโง่เหรอฉันควรจะบอกว่าภาคินซ่อนชู้ไว้หรือแกซ่อนตัวเก่งดีล่ะเราคบกัน3 ปีฉันกลับไม่รู้ว่ามีแกอยู่ถ้าเขาไม่พาแกมา ฉันก็คงไม่รู้เรื่อง
3 ปี ไม่สิ เธอคือณัชชาใช่ไหมเธอเข้าใจผิดแล้วภาคินเคยบอกฉัน
รู้จักฉันด้วยเหรอภาคินไม่เห็นแกเป็นคนนอกเลยนะมีอะไรก็บอกแกหมดแต่ฉันเป็นถึงภรรยาที่กำลังจะแต่งงานกันกลับไม่รู้จักแก
ไม่ใช่นะณัชชา
ปากนะ หนังเมียน้อยมีสิทธิ์อะไรฮะ จับมันมัดไว้ให้มันรู้ซะบ้างว่าอ่อยสามีคนอื่นจะมีจุดจบยังไง
พวกเธอจะทำอะไรนะณัชชาถ้าภาคินรู้ว่าเธอทำกับฉันแบบนี้รู้ไหมจุดจบจะเป็นยังไง
จุดจบเหรอ
พูดกันดีๆสิเราเป็นคนกันเองฉันคือพี่สาวภาคินฉันคือชลดานะ
แกบอกว่าแกคือชลดาเหรอ
ใช่
แกเนี่ยนะจะเป็นครอบครัวเดียวกับฉันแกมีสิทธิ์อะไรมาแอบอ้างเป็นพี่สาวเขา
ณัชชาถ้าเธอเป็นพี่ภาคินจริงๆจะทำยังไง
แกเชื่อที่มันพูดเหรอพี่สาวภาคินบินมาถึงบ่ายสองแล้วจะมาอยู่นี่ได้ยังไง แถมพี่ชลดาก็เป็นบุคคลฐานะสูงส่งเป็นราชินีแห่งวงการธุรกิจอันดับหนึ่งในมณฑลของเราเอาชนะตระกูลใหญ่และไร้ตระกูลได้ด้วยตัวเองคนแบบนี้จะเป็นคนชั้นต่ำอย่างแกได้ยังไง
ใช่แล้วยายอ่อนคิดดูนะณัชชาของเราเป็นคู่หมั้นของคุณภาคินนะจะไม่เคยเจอพี่สาวเขาได้ยังไง
ณัชชาลูกของฉัน ลูก
กล้าเอาลูกมาขู่ฉันเหรอเด็กนอกสมรสอย่างเงี้ยตายก็ตายไปเถอะ อย่าคิดฝันจะเป็นหงส์ได้เป็นแค่ไก่ก็สมควรอยู่ในเล้า
ถ้าลูกของฉันเป็นอะไรฉันจะเอาชีวิตพวกแกแน่
เอาเด็กนอกสมรสมาขู่คนเพชรสยาอย่างแกฉันเห็นมาเยอะแล้ว
แต่เพศยาขนาดนี้ฉันเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
ชอบสามีคนอื่นขนาดนี้เชียวฉันว่านะในท้องของหล่อนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกใคร
ผู้หญิงชั้นต่ำอย่างเธอน่ะควรจะโดนสั่งสอนสักหน่อย
ฉันไม่ใช่เมียน้อย ถ้าไม่เชื่อก็ลองโทรหาภาคินบอกให้เขามาเลย
ทำไม อยากโทรเรียกเขาให้มาเห็นสภาพแกย่ำแย่แบบนี้เหรอให้มาสงสารสมเพชแกเหรอฉันไม่ทำให้แกสมหวังหรอก ฮัลโหลภาคินมีอะไรเหรอ
ณัชชายังอยู่ห้องแต่งตัวไหมพอดีต้องเข้าไปทำธุระที่บริษัทคงไปถึงช้าหน่อยจำไว้นะพี่ผมจะถึงงานตอนบ่ายสองไปรับให้หน่อย
ค่ะรู้แล้วค่ะที่รัก
ภาคิน
ทำไมเสียงเอะอะวุ่นวายจังมีอะไรหรือเปล่า
เปล่าหรอกค่ะก็แค่มีหมาบ้าตัวหนึ่งเห่านะคะ
ห้องแต่งตัวจะมีหมาได้ยังไงเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะเรียกยามมาจัดการแล้ว
ไม่เป็นไรก็ดี รีบกลับไปที่งานพี่ผมใกล้ถึงแล้วต้องต้อนรับเธอดีๆนะสร้างความประทับใจด้วย
ทราบแล้วค่ะที่รัก ฉันจะต้อนรับพี่สาวอย่างดี ได้ยินไหม พี่สาวภาคินมาถึงบ่ายสองตอนนี้กำลังรีบไปที่งานเลี้ยง พี่ชลดาเป็นถึงอัจฉริยะแห่งวงการธุรกิจแกมันก็แค่นางแพทย์สยาอ่อยสามีชาวบ้านอยากสวมรอยเป็นพี่เขา
ฉันเปล่า ฉันเปล่าจริงๆ
ยังจะปากแข็งอีก พี่สาวสามีฉันใกล้ถึงแล้ว คนที่เธอเกลียดที่สุดก็คือคนแพทย์สยาอย่างแก จะให้เธอดูว่าคนไร้ยางอายมันหน้าด้านขนาดไหน
ไม่ฉันไม่ไป ฉันจะขายหน้าในงานมั่นของภาคินไม่ได้
รู้จักอับอายแล้วเหรอสมน้ำหน้าแกแล้ว ลากตัวออกไป
ไหนไหนคนไหนฮะโอ้มาแล้วมาแล้ว
อารยาได้ดองกับตระกูลคุณภาคินแล้วจะต้องร่ำรวยที่สุดในมณฑลใต้อีกไม่นานจะได้เป็นมหาเศรษฐีแน่ๆ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ลูกสาวฉันตั้งแต่เด็กก็ถอดแบบคุณสมบัติโดดเด่นของฉันภาคินได้แต่งงานกับลูกสาวฉันถือเป็นโชคดีของเขาแต่น่าเสียดายกลับมียายจิ้งจอกโผล่มาไม่รู้ว่าณัชชาจัดการได้หรือยัง
ทุกท่านขอบคุณมากครับ วันนี้ขอให้ดื่มกินอย่างมีความสุขแต่ลูกเขยผมเข้ามาแล้วก็พูดคุยกับเขาดีๆหน่อยนะถึงตอนนั้นทุกคนและตระกูลของเรากับบริษัทเสนากรุ๊ปจะร่ำรวย งั้นผมก็ขอดื่มขอบคุณท่านประธานครับ มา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 ชนแก้ว
นี่มันอะไรกันน่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ทำอะไรกัน
นี่ลูกวันนี้วันมงคลทำอะไรกันน่ะ
ณัชชานี่ขอทานที่ไหนอ่ะทำไมโดนซ้อมซะขนาดนี้
นั่นสิวันมงคลแบบนี้ลากคนแบบนี้เข้ามามันอัปมงคลนะ
แม่รู้จักนะ
อ๋อ
แม่รู้จักเหรอ
แน่นอน คนคนนี้ก็คือคนที่คุณภาคินแอบมีชู้ลับๆ
ไหนนะ เชื่อเลย
ลูกนี่เรื่องจริงเหรอ
แน่นอนค่ะแม่หนูเห็นคุณภาคินจูจีกับนางนี่กับตาเลยแถมยังพาเข้าบ้านคุณภาคินอีก
นางนี่คือนางแพทย์สยาคนนั้นนี่เองลูกแม่ลูกทำดีมากจ้ะตบมาจนแม่จำไม่ได้เลยว่าคือนางจิ้งจอกนั่นทำดีมาก
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะ
แกรู้จักเจ็บด้วยเหรอฮะ ทำไมไม่คิดถึงผลของการมาอ่อยสามีของพี่ฉันบ้าง
ปล่อยนะ
ยังดิ้นอีกเหรองั้นดิ้นให้ตายไปเลย
นั่นอะไรนะ อัญมณีสวยขนาดนี้ของชิ้นนี้คงราคาสูงมาก
เอ๊ะ เมื่อก่อนผมเคยเห็นของชิ้นนี้ในทีวีนะเหมือนจะเรียกว่าหัวใจแห่งเปลวเพลิงราคา 3,000 ล้าน
3,000 ล้านเหรอ
โอ้
บ้านเราทั้งบริษัทราคารวมกันยังไม่ถึง100 ล้านนี่มันมากกว่าตั้ง30 เท่า
อะไรนะแพงขนาดนี้เลยเหรอ นางเพชรศยานี่ ไม่ธรรมดาเลยนะ ทำไมคุณภาคินยอมซื้อของราคาแพงแบบนี้ให้แต่ไม่ซื้อให้ฉันเลย
ฉันเปล่า นี่มันของของฉัน
ของของแกเหรอภาคินเคยบอกว่าสร้อยเส้นนี้คือเครื่องประดับล้ำค่าที่ตระกูลภาคินประมูลได้และจะให้ลูกสะใภ้ในอนาคตเขายอมยกให้เมียน้อยอย่างแกแต่ไม่ให้ฉันเหรอ
ลูกจ๊ะลูกกับภาคินยังไม่จดทะเบียนของชิ้นนี้น่ะเป็นสมบัติก่อนแต่งเราเอามาก็ไม่มีประโยชน์แม่ว่าทุบมันทิ้งซะเถอะ
ใช่พี่ของแพงล้ำค่าขนาดนี้พี่ยังไม่ได้นายแพทย์สยานี่ก็ไปควรได้ไป
อย่านะ อย่าทุบนะถ้าทุบทิ้งเธอเสียใจแน่
ทุย ถ้าหากไม่ทุบแล้วจะให้แกถือไว้แล้วเสพสุขไปทั้งชีวิตเหรอกล้าแย่งผู้ชายของลูกสาวฉันจะคิดฝันหวานจะเป็นเมียเศรษฐีเลย
อยู่ๆจะทุบอัญมณีราคาตั้ง 3,000 ล้าน ก็น่าเสียดายนะ
พ่อต่อให้มันมูลค่ามหาศาลแค่ไหนแต่มันก็เป็นของที่ภาคินให้เมียน้อยไม่ได้ให้พี่ผมสักหน่อยแค่พี่ผมได้แต่กับคุณภาคินอัญมณีแบบเนี้ยอยากได้เท่าไหร่ก็ได้อยู่แล้ว
ใช่ธนาพูดถูก ลูกแม่สนับสนุนลูก ทุบทิ้งเลย
อย่าทุบนะ
ดูสิว่าแกจะทำยังไง
นัชชาเธอเป็นคนเลือกเองนะ อย่ามาโทษฉัน เพราะเธอไม่มีวาสนาที่จะได้ ครอบครองหัวใจเปลวเพลิง
ยังกล้าอวดดีกับฉันอีก สร้อยมันพังแล้ว เป็นแค่ซากขยะไร้ค่ากองหนึ่งเป็นไงล่ะ โกรธไหม จะบอกให้นะ ของที่ไม่ใช่ของแกก็อย่าหวังจะได้ครอบครองนี่คือผลที่แกสมควรได้รับ
ทำดีมากผู้หญิงไร้ยางอายแบบนี้แหละสมควรโดนแล้ว ฉันนึกมาตลอดว่านัชชาจะเป็นผู้หญิงที่มีการศึกษาอ่อนโยนและใส่ใจตอนนี้ฉันคิดผิดเอง แถมยังมีญาติแบบนี้อีก แต่ละคนต่ำต้อยชอบเกาะคนรวยเหมือนกันหมด
ทำไม ยังจะปกป้องเด็กนอกคอกในท้องอีกบอกไว้เลยไม่มีทาง
เธอจะทำอะไรลูกฉัน
อะไรนะ พี่ นางแพทย์สยานี่ถึงกับท้องกับสามีพี่เหรอ
ผู้หญิงคนเนี้ยเกิดมาหน้าตาดีซะเปล่าคิดไม่ถึงว่าจะเล่นสกปรกนะ
คนสำส่อนแบบนี้ถ้าอยู่ในยุคโบราณต้องโดนถ่วงน้ำในกรงหมูแน่
วันนี้มีแต่เรื่องสนุกทั้งนั้นเลย
ลูกแม่เด็กนอกคอกในท้องนางนี่จะเก็บไว้ไม่ได้
ใช่พี่เด็กนอกคอกแบบนี้เก็บไว้ไม่ได้ต้องเอาออก
อย่านะขอแค่ไม่ทำร้ายลูกฉันเรื่องในวันนี้ฉันจะถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น
แกมีสิทธิปฏิเสธด้วยเหรอจะบอกให้นะ ท้องเด็กที่ไม่ควรท้อง ก็ไม่ควรเก็บไว้
ฉันกับภาคินไม่มีอะไรกัน เด็กคนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเขา
ในเมื่อเด็กคนนี้ไม่ใช่ของภาคินงั้นฉันก็ไม่กลัวว่าเขาจะโกรธถ้าเอาลูกเขาออกในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ยิ่งไม่ต้องเก็บไว้
เธอจะทำอะไรลูกฉันฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
กล้าขู่ฉันเหรอ จับไว้
เดี๋ยวก่อน ลูกจ๊ะ วันนี้คือวันมงคลของลูก ต้องบริสุทธิ์ผุดพอง มือจะเปื้อนเลือดไม่ได้ เรื่องนี้ให้น้องชายจัดการเถอะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อน ให้มันคุกเข่า
เธอจะทำอะไร
คุกเข่า แม่ฉันบอกว่าวันนี้คือวันมงคลของฉัน มือไม่ควรจะเปื้อนเลือด แต่ว่านะ
ไม่ได้บอกว่า เท้าไม่ควรเปื้อนเลือด
ลากมันออกไปอย่าให้เลอะพื้น
ลูกฉัน ลูกฉัน พวกแกฆ่าลูกฉัน พวกแกต้องชดใช้
ฮะ
เฮ้ยพี่
คืนลูกฉันมา
ปล่อยสิ
คืนลูกฉันมา เธอฆ่าลูกฉัน เธอต้องชดใช้
ปล่อย
คืนลูกฉันมา อุ๊ย
นางหมาบ้า เอากรงหมามา เอานางบ้านี่ไปขัง
ค่ะ
ณัชชาเป็นอะไรไหม ภาคินกับพี่สาวเขาใกล้ถึงแล้ว พวกเขาต้องอยู่ข้างลูกแน่
กล้าบีบคอฉันเหรอ รอภาคินมาก่อนเถอะจะให้แกทรมานแน่
พวกแกจะต้องได้รับผลกรรม ต้องได้รับผลกรรม
ยังจะร้องอีก ฉันจะดูซิว่าผลกรรมฉันอยู่ไหน
ประธานบริษัทเสนากรุ๊ปคุณภาคินมาถึงแล้ว
พี่